มาดูพืชผักสวนครัวอีกสวนหนึ่งอะ ตอนนี้ก็สายแล้ว แดดดีมากเลยวันนี้ ผักสดๆจากสวน คนสั่งทุกวันเนี่ย โตไม่ทัน ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่า ปลูกเยอะกว่าของพี่สาวอ่ะ นี่ข้างล่างก็ปลูกอีก เห็นไหม ปลูกตรงที่นา แต่ล้มบัดปลูกเหรอ แต่ล้มปลูกเหรอ ปลูกฟักทอง บวบ ข้างล่าง ดูสวนผักอีกแล้ว บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าๆ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะ ต้นใหญ่แล้ว ต้นสูงแล้ว ผักกาดเขาเรียกผักกาดอะไร ผักกาดเสี้ยวผักกาดสร้อย ผักกาดเขียว โอ้เรียกไม่ถูก อันนี้น่าจะเป็นต้นพริกเนาะ พริกหรือเปล่า เนี่ยจะเรียกเหมือนกันไหมเดี๋ยว จะให้ดู ว่าเรียกว่าผักอะไรเนี่ยอ่ะมันบังเนาะ เอาไหม เนี่ย เรียกว่าผักกาดอะไร แต่ละพื้นที่อ่ะ นี่ดูใกล้ๆเลย ผักอันนี้ก็มีผักเสี้ยน นะไปดูผักเสี้ยนใกล้ๆนะ ต้นใหญ่ต้นแก่แล้ว นี่ นะ ผักเสี้ยน นี่สงสัยจะ เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะมั้งเนี่ย ที่เหลือไว้เนี่ย มีต้นอะไรบ้างผักชี ก็น่าจะมีหมดทุกอย่างเนาะ ค่อยอุ่นเลย สายมาแดดออกแล้วค่อยอุ่นหน่อยสำหรับคนขี้หนาวนะ ถ้าใครไม่ขี้หนาวก็แดดขนาดนี้ก็ เริ่มจะร้อนแล้วมั้ง มีวันนี้อะที่ไม่หนาวมาก วันนี้วันที่เท่าไหร่26 ธันวาค่ะ นี่กำลังเก็บไปขายดอกผักกวางตุ้งนะ เนี่ยสวยไหม เนี่ยเราไปเดินดูสวนดีกว่า ถ้าหนาวมากเที่ยงนะถึงจะออกจากบ้าน บางทีประตูยังไม่เปิดเลย ตัดไปขายหลายรอบแล้ว ขายทุกวัน มันสดนะมันจะหวานมาก นี่ เห็นไหม ผักกวางตุ้ง เก็บเฉพาะที่มีดอกมัน ไปลวก กินกับน้ำพริก หวานจริงๆนะเพราะมันสด กาก็เยอะจัง อ๋อเสียงนกเสียงกาน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ เสียงนกเสียงกายังไม่พอมีเสียงไก่ด้วย ต้นใหญ่ เห็นไหม เก็บตั้งหลายรอบแล้วยังต้นใหญ่อยู่เลย เห็นไหม วิวสวยบรรยากาศดี ไม่อยากให้เห็นชุดเลยนะเนี่ย แต่คงไม่เห็นหรอกเพราะไม่มีใครถ่ายให้ ใส่แบบหลายชั้นมากเลยอะ นี่คือยอดบวบนะ นี่กินยอดมันแล้วก็ ดอกก็กินได้นะ แล้วก็ที่มันมีลูกอ่อนๆเนี่ยจะอร่อยมากเลย ไปต้มกินกับน้ำพริก ไปแกงใส่ปลา เข้ากันมากเลย ตรงไหนที่จะได้เห็นเนาะ เนี่ยเก็บไม่ทันไม่พอขายอ่ะ มันก็แตกยอดออกมาไม่ทัน คนสั่ง ทุกวัน นี่ ลูกเล็กๆมัน เห็นไหม เดี๋ยวไปดูลูกใหญ่ดีกว่า นี่ บวบมา ดู มันแตกยอดออกมาใหม่ ยอดใหญ่ยอดอวบมากเลย อร่อยค่ะ เห็นแล้วอยากเก็บเนาะอันนี้เขาจะเก็บไปขาย อันนี้ยังไม่พอขายเลยเนี่ย นี่เป็นยอด ฟักทอง ยอดฟักทองก็กินได้อะ อร่อย แต่มันจะเป็นขนๆหน่อยนะ แต่เก็บสดๆนะมันจะอร่อย นี่น่าเด็ดไหม เปรียบเทียบให้ดูว่ามันยอดใหญ่แค่ไหน นี่ ค่ะทุกคนชมธรรมชาตินะคะ ชมพืชผักสวนครัว รั้วกินได้เนี่ยเห็นไหมรั้วกินได้จริงๆ ลูกเล็กๆ นี่ยอดนี้น่าเก็บจริงๆเลย มันสวยอะ มันก็เลยดูน่าเก็บ อยู่เขาตัดขายทุกวันเนี่ย ตัดขายทุกวันยังต้นใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ น่าจะประมาณ 3 โมงเช้าค่ะเนี่ย ต้นนี้คือต้นนี้นะ นุ่นนะ กำลังเป็นดอกอยู่เลย เอาไปเล่นได้นะคะเนี่ย ถ้าเป็นของเล่นได้ เอาไม้ไผ่มา ตัด แล้วก็ยัดไอ้ ดอกอันนี้เข้าไปแล้วก็ยิงนะสนุกนะ อันนี้ย้อนวัยเด็กกันเลยทีเดียว แต่แผนกล้องเร็วไปหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ บางทีก็ลืมค่ะ เจ้าของสวนแล้วก็กำลัง ตัดผักไปขายอยู่ค่ะ บรรยากาศดีดี เนี่ย ติดทุ่งนา นี่ไปคือทุ่งนาแล้วนู่น ถัดทุ่งนาไปก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ หมู่บ้าน ที่แยกออกไป ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ เป็นบ้านน้อยค่ะ นู่นน่ะ มองเห็นไกลๆนู่นนะแต่ไม่รู้จะเห็นไหม มีทุ่งนา กั้นกลางอยู่ เนี่ยชีวิตต่างจังหวัดอยู่กับธรรมชาติอะ ปลูกผักขาย อยู่กันแบบพอเพียงอะ อยู่แบบพอเพียงมันก็ดีนะคะ แบบเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร แล้วก็ไม่ได้ ขนขวายอะไรมากมายจน เกิดความทุกข์อะค่ะ ถ้าเรารู้จักพอเพียง พอดีพอใช้พอกิน พอมีพอใช้ไม่เป็นหนี้ อยากกินอะไรก็ได้กิน ก็โอเคแล้วค่ะ ชีวิตเราเนาะ ถ้าดิ้นรนมากเกินไปก็ มันจะเกิดความทุกข์ความเครียดค่ะ <coughs> เรารู้จัก ความพอเพียงพอดี เราก็อยู่ได้แล้วค่ะ ไม่เดือดร้อน เอา รู้สึกว่าจะนานไปแล้ว ก็ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ